นายชูศักดิ์ ศิรินิล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีศาลปกครองนัดตัดสินคดีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรียื่นฟ้องขอเพิกถอนคำสั่งกระทรวงการคลังค่ะที่มีการเรียกชดใช้ค่าสินไหมทดแทนจากโครงการรับจำนำข้าวกว่า สามจุดห้า หมื่นล้านบาทจะมีผลต่อทิศทางการเมืองหรือไม่ว่าคดีนี้เป็นเรื่องอดีตที่ต่อสู้มาอย่างยาวนานหากตัดสินออกมาอย่างไรก็ไม่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลนี้ส่วนในฐานะรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยฝ่ายกฎหมายคดีนี้จะส่งผลต่อทิศทางการเมืองหรือไม่นายชูศักดิ์ย้ำว่าไม่เกี่ยวกับรัฐบาลเพราะเป็นการดำเนินการตามบทบัญญัติของกฎหมายที่ดำเนินการมานานแล้วและเมื่อถามว่าหากคดีนี้นางสาวยิ่งลักษณ์กลับมาชนะจะส่งผลดีต่อพรรคเพื่อไทยหรือไม่นายชูศักดิ์กล่าวค่ะว่าเรื่องทิศทางการเมืองมองได้หลายรูปแบบหลายมุมฉะนั้นต้องเอาความคิดเห็นของประชาชนทัศนคติของผู้คนต่างๆมาประกอบขอย้ำว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลนี้และถ้าหากศาลปกครองสูงสุดตัดสินเป็นคุณกับนางสาวยิ่งลักษณ์จะส่งผลดีต่อคดีของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่เคยตัดสินลงโทษมาก่อนหน้านี้หรือไม่และสามารถรื้อฟื้นคดีเก่าได้หรือไม่นายชูศักดิ์กล่าวค่ะว่าต้องว่ากันไปในรายละเอียดของคดีส่วนคดีปกครองกับคดีอาญาใช้มาตรฐานเดียวกันไม่ได้ใช่หรือไม่นั้นนายชูศักดิ์กล่าวค่ะว่าครับต้องว่ากันไปในรายละเอียดเพราะเราไม่รู้ว่าผลการตัดสินจะออกมาในรูปแบบใดหรืออย่างไรค่ะ